สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า BYD Sea Lion 7 FB แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับข่าวนอกลู่มาแล้วครับนอกลู่แรกวันนี้พาไปที่สุพรรณบุรีครับ วันนี้วัดป่าเลไลวรวิหารร่วมกับวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิและวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีจัดการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะขึ้น มีนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 76 ทีมครับจำนวน 380 คน ผู้ชนะในวันนี้จะได้เป็นตัวแทนไปแข่งในระดับประเทศต่อไปครับ เราไปฟังการสวดมนต์ของน้องๆนักเรียนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาชายในปีนี้เพื่อไปแข่งขันระดับประเทศครับ
วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง
น้องๆทั้ง 5 คนสวดมนต์กันได้อย่างไพเราะจังหวะเปล่งเสียงจังหวะหายใจพร้อมเพรียงกันเป็นหนึ่งเดียว ดูครับขนาดอาจารย์ที่เป็นกรรมการทำป้ายชื่อที่วางอยู่บนโต๊ะหล่นเสียงดังน้องๆยังไม่วอกแวกมีสมาธิยังแน่วแน่กับการสวดมนต์แบบไม่มีสะดุด น้องๆเหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์จริงๆครับ เห็นเด็กไทยทำกิจกรรมนี้แล้วชื่นใจครับนอกลู่ต่อไปพาไปที่ฉะเชิงเทราครับ อบต.หัวสำโรงจัดงานสืบสานประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลามครั้งที่ 22 บริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนวัดหัวสำโรงครับ คุณฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เวทีทำได้อย่างน่ารักมากครับนำกระบอกข้าวหลามมาเรียงรอบเวทีโดยไม่มีการเผาจริงใช้กระดาษแก้วเป่าลมทำให้ดูเหมือนควันไฟลอยมาจากกระบอกข้าวหลาม มีเครื่องพ่นควันที่ทำเป็นทรงกระบอกข้าวหลามปล่อยควันออกมาให้ดูเหมือนควันจากการเผาข้าวหลาม คุณธนเกียรตินพเกตนายกอบต.หัวสำโรงบอกว่าการจัดงานในปีนี้เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้คนร่วมกันไม่เผาไม่ให้เกิดฝุ่นพิษจึงงดกิจกรรมการเผาข้าวหลามเตาเผายาวที่สุดแต่มีการสร้างเตาจำลองและวิธีเรียงข้าวหลามเผายาวใหญ่ไว้หน้าเวทีพร้อมควันปลอม ในงานมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายครับเช่นการประกวดสุดยอดข้าวหลามรสชาติอร่อยของแต่ละหมู่บ้าน
นี่มันดุ้นเยอะกว่าวะเนี่ย
การแข่งขันกินข้าวหลาม
ล้างน้ำหน่อยอย่าทำร่วงอย่าทำร่วง
การแข่งขันจับปลารวมเกือบ1ตันเพื่อให้ตัวแทนแต่ละหมู่บ้านแบ่งเป็นหญิงและชายลงจับปลาคนละ1นาที จับได้ก็นำกลับบ้านทั้งปลาทั้งข้าวหลามครับ
ที่ สามารถขึ้นไปร่วมถ่าย
เรื่องการเผาต้องช่วยกันเร่งสร้างจิตสำนึกว่าอย่าทำต้องไม่ทำครับ นอกลู่ต่อไปพาไปที่โคราชครับ ทุ่งดอกคอสมอสสีสันสดใสที่กำลังบานสะพรั่งที่เห็นอยู่นี้ท่านผู้ชมเดาออกไหมครับว่าอยู่ที่ไหน คำตอบอยู่ที่ลานวัดครับ ที่วัดหนองโคพรหมนิมิตรปลูกดอกคอสมอสบนเนื้อที่ประมาณ2ไร่เพื่อต้อนรับพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาทำบุญที่วัด มาทำบุญที่นี่นอกจากจะได้อิ่มบุญอิ่มใจแล้วยังได้รูปสวยๆกลับบ้านด้วยครับ ด้านหน้าเป็นดอกคอสมอสสีสันสดใสด้านหลังเป็นโบสถ์สีสันตัดกับท้องฟ้าดูสวยงามและสงบมากครับ พระธีระธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าทุ่งคอสมอสที่เห็นอยู่นี้พระครูวิทิตธรรมพานเจ้าอาวาสและชาวบ้านได้ร่วมกันปลูกเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสร้างความเบิกบานใจให้กับผู้ที่เข้าวัดทำบุญเมื่อมาทำบุญที่วัดได้เห็นดอกคอสมอสสีสันสดใสจิตใจก็จะเบิกบานมีความสุข เมื่อประชาชนมาเที่ยวชมดอกคอสมอสแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาธรรมสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองได้ด้วย
เพื่อที่จะดึงโยมเข้ามาวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์หลังจากสวดมนต์เสร็จจิตใจเบิกบานให้โยมมาถ่ายรูปกับดอกไม้เวลากลับไป บ้านจะได้มีความสุขคิดงานอะไรต่างๆจะได้สะดวกมากขึ้น
ต้นคอสมอสถ้าปลูกเยอะปลูกเป็นดงเวลาออกดอกสวยมากครับ นอกลู่ต่อไปพาไปที่นครศรีธรรมราชครับ ที่สะพานข้ามแม่น้ำบ้านกลองก่อนถึงวัดน้อมนาวาสหรือวัดกลองตำบลควนพังอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช มีน้ำแดงวางเรียงรายอยู่ที่ราวสะพานนำมาวางไว้ทำไม คำตอบคือนำมาสักการะพระพุทธรูปปางอุ้มบาทซึ่งชาวบ้านที่นี่เรียกชื่อว่าท่านสมภารรูปงามที่ทางชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้นมา รถที่ผ่านไปมาก็จะบีบแตรแสดงความเคารพ มีประวัติเล่ากันมาว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2310 ก่อนไทยจะเสียกรุง พม่ายกทัพบุกไทยผ่านทางนี้ ทางเจ้าอาวาสวัดน้อมนาวาสหรือวัดกลอง เกรงว่าพระพุทธรูปทองคำของวัดจะถูกเอาไป จึงได้นำมาฝังไว้ใต้น้ำในคลองแห่งนี้ และได้สร้างท่านสมภารรูปงามไว้หลอกตาทหารพม่า ต่อมาชาวบ้านได้ช่วยกันบูรณะขึ้นมาใหม่ จนเป็นที่นับถือของคนที่ผ่านไปมา ใครมากราบไหว้มาบนบานอะไรไว้ หากสมหวังก็จะนำน้ำแดงมาแก้บนพร้อมกับจุดประทัดครับ น้ำดื่มถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมต้องสีแดงเป็นสีเขียวสีฟ้าสีส้มไม่ได้หรือใครรู้บอกทีนะครับ นอกลู่สุดท้ายพาไปที่อเมริกาครับ ไปที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับมีการจัดประกวดสุนัขรายการเวสต์มินสเตอร์ โดยสมาคมเวสต์มินสเตอร์เคนเนลคลับที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นซึ่งเป็นการประกวดสุนัขรายการใหญ่ที่สุดในโลกครับจัดเป็นประจำทุกปีครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 149 จัดประกวดครั้งแรกในปี 1877 การประกวดสุนัขเวสต์มินสเตอร์ถือว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่งในอเมริกาครับการแข่งขันในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางช่องกีฬาไม่ใช่โทรทัศน์ช่องสัตว์เลี้ยง เหตุผลที่ถ่ายทอดการประกวดสุนัขเวสต์มินสเตอร์ทางช่องกีฬานั้นเพราะสุนัขที่เข้าแข่งขันมีการฝึกซ้อมออกกำลังควบคุมอาหารภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกับนักกีฬาและมีแฟนๆเข้าชมการประกวดแน่นสนามแข่งส่งเสียงเชียร์เหมือนกับเชียร์กีฬาครับ สุนัขที่เข้าประกวดวิ่งออกกำลังกายรักษารูปร่างเหมือนกับนักกีฬาอย่างน้อยประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ นอกจากนี้ยังต้องมีหมอนวดสุนัข และหมอบิดกระดูกสุนัขมาคอยดูแลสม่ำเสมอเหมือนกับคนครับกว่าจะสวยได้ต้องอดทน ดูขั้นตอนการแต่งขนน้องหมาพันธุ์ชิสุตัวนี้เหมือนสุภาพสตรีเวลาเข้าร้านทำผมเลยครับมีการใช้ที่หนีบผมของคนหนีบขนน้องหมาให้เรียบตรงสลวย น้องหมาพันธุ์ Old English Sheepdog ช่างทำขนบอกว่าต้องยีขนให้พองฟูเป็นทรงกลมเธอพูดติดตลกว่าน้องหมาตัวนี้มีลูกตาและมองเห็นนะ
So she looks beautiful, and she does actually have little eyeballs in there, and she can see.
น้องหมาประกวดรู้งานมากครับยืนนิ่งให้ช่างเล็มขน ให้ฉีดสเปรย์ให้ขนเป็นทรง ใช้แปรงแต่งหน้ามาแต่งขน น้องหมาชิวาว่าตัวนี้สวมสร้อยคอเพชรวิบวับ เช่นเดียวกับการแข่งขันกีฬาระดับโลกที่ต้องผ่านการคัดตัว สุนัขที่เข้าประกวดต้องเคยได้ตำแหน่งแชมป์ในการประกวดสุนัขมาก่อน เพราะถือว่าการประกวดนี้มีเกียรติมาก ไม่ใช่สุนัขทั่วไปที่เจ้าของเห็นว่าสวยก็ส่งประกวดได้ เจ้าของสุนัขส่วนใหญ่เป็นผู้มีอันจะกินครับ เพราะกว่าที่จะได้สุนัขเพชรดีกรีมาต้องเสียเงินซื้อหลายแสนหลายล้านบาท และต้องจ้างคนมาฝึกการโพสท่าการเดิน และต้องจ้างคนจูงเวลาเดินประกวด คนที่ดูแลสุนัขนี้ไม่ใช่เจ้าของนะครับ แต่เป็นคนที่เจ้าของจ้างมาให้ดูแล เป็นผู้ฝึกการเดิน เป็นคนจูง และจัดท่าเวลาประกวด หากสุนัขเดินสายประกวดทั่วประเทศ ก็ต้องจ้างคนจูงเดินทางไปกับสุนัข มีค่าใช้จ่ายเป็นหลักล้านบาทต่อปีครับ แต่เจ้าของสามารถทำเงินได้จากการขายอสุจิของสุนัขระดับแชมป์ สุนัขหลายตัวที่เข้ามาประกวดในเวสต์มินสเตอร์ เกิดจากอสุจิแช่แข็งที่เก็บไว้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งเทคนิคการผสมพันธุ์สุนัขเพชรดีกรี โดยใช้อสุจิแช่แข็งนั้น เริ่มมาตั้งแต่ปี 1960 โดยนำมาผสมเทียมกับสุนัขเพศเมียที่ตกไข่ครับ นี่คือการประกวดมิสเตอร์และมิสยูนิเวิร์สของสุนัขครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่สวัสดีครับ